ครับ ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องสวนเกษตรหงาแม็กโฮซิ่งลิงข่วนรวมคลิปนะครับผม เมื่อวานไปทำธุระนะครับ ไม่ว่างก็เลย วันนี้ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คือ ตรงนี้นะครับ ผมจะเลี้ยงกุ้งฝอยกับหอยเชอรี่ หอยขมนะครับผม ว่าจะเอาบัวมาลงนะครับ ว่าจะปลูกบัวด้วยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันมีปลาดุกนะครับ ที่ตอนนั้นหว่านแหแล้วทีนี้ น้องเขาโยนมา มันข้ามมาลงในเนี้ยประมาณสองตัว ตัวหนึ่งหรือสองตัวไม่แน่ใจนะครับ น้องก็บอกว่าโยนลงมาในนี้แหละนะครับ ทีนี้ก็จะมีปลาหมอนะครับ ปลาหมอหรือปลาเข็งครับ ผมเอามาลงประมาณคู่หนึ่ง ลงให้มันอะไรเรียกทำออกซิเจนนะครับ ก็เชื่อคนเฒ่าคนแก่นะครับ ในบ่อต้องมีปลาหมอนะครับ ก็เลยเอามาลงไว้นะครับ ตอนนี้ผมได้ดึงผ้าแยงนะครับ คือเรื่องคลิปวันนี้นะครับ ก็การทำผ้าแยงล้อมรอบหรือกันไม่ให้พวกงูพวกสัตว์อะไรที่มันอยู่ด้านนอกเข้ามานะครับ แต่ผมเน้นว่าเพราะว่าข้างๆฝั่งนู้นนะครับ กบธรรมชาติเยอะมากนะครับ ผมก็เลยใส่ฝั่งนู้นต่ำ ตอนแรกว่าจะใส่เอียง ทีนี้หลักมันยาวมันหนักนะครับ ตอนแรกผมจะใส่แบบประมาณสัก 30 องศานะครับ เอียงๆนะครับ ด้านนอกออกไม่ได้ ด้านในเข้าได้นะครับ จะทำแบบนั้น ทีนี้ พอเราใส่หลักไอ้ไม้ คือเขาเรียก ถ้าภาษานี้เขาเรียกไม้แป้นปีก หรือว่าไม้ที่เขาเลื้อยเป็นหลังไม้นะครับ ที่เหลือใช้นะครับ ผมก็เอามา ทีนี้มันเสียดายนะครับ เก็บไว้ก็ไม่ได้ทำอะไร ถ้าเราเอาไปทำบ้านทำที่พักอาศัยก็แถวบ้านเขาถือกันครับ ถ้าทำกระท่อมทำได้นะครับ แต่ถ้าทำที่พักอาศัยเขาถือนะครับ เขาไม่ให้ทำนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างอนาคตผมก็จะปลูกเป็นแก้วมังกรนะครับ ตรงนี้ แต่ต้องรอถมตรงนี้ให้มันสูงกว่านี้ก่อนกันน้ำนะครับ ด้านข้างผมก็จะใส่เอายางรถมานะครับ ไม่ซื้อท่อนะครับ จะเอายางรถมอไซค์เนี่ยเอามากลับด้านนะครับ แล้วก็เอาระดับให้เขาสูงเท่ากับถนนที่ผมเดินอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะปลูกแก้วมังกรระดับปลายบนผ้าแยงนะครับ ก็จะปลูก เพราะว่าเก็บไว้ก็ด้านบนไม่มีประโยชน์ เราทำเป็นแก้ว ปลูกแก้วมังกรนะครับ หรือพริกไทยอะไรก็ได้ครับ ที่มันเป็นไม้เลื้อยขึ้นในต้นไม้นะครับ บางคนเขาจะเอาไม้ออกด้านนอกนะครับ เอาผ้าแยงอยู่ด้านในนะครับ สำหรับหอยเชอรี่นะครับ มันผ้าแยงอ่ะ เขาขึ้นได้หมดนะครับ จะอยู่ด้านในด้านนอก ผมเลยไม่ซีเรียสนะครับ ผมว่าพอน้ำมันเต็มมันเอ่อระดับประมาณคะนานู่นนะครับ ให้เขาขึ้นมาวางไข่ตามไม้ตามอะไร ผมไม่ซีเรียสนะครับ ก็เลยเป็นแนว เพราะว่าผมเน้นกั้นตัวกุ้งฝอยนะครับ เพราะว่าผมจะปล่อยลงกุ้งฝอยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ฝั่งนู้นผมได้ปล่อยประมาณสักกิโล 2 กิโลแล้วครับ ก็กุ้งฝอยก็ตอนกลางคืนผมได้มาส่องดูครับ สรุปว่าได้ผลเยอะนะครับ คือตาเขาจะออกแดงๆครับ กลางคืนจะมองง่ายนะครับ กุ้งฝอย เพราะว่าฝั่งนู้นน้ำจะใสหน่อย ถ้าไม่โดนฝนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้เติมน้ำบาดาลเลย เพราะว่าเป็นน้ำฝน น้ำธรรมชาติทั้งหมดตรงนี้นะครับ น้ำก็เลยขุ่น แต่ถ้าปีหน้าถ้าสูบออก หรือว่าเราเติมน้ำในนา สักพักเดี๋ยวเขาก็ใสนะครับ เพราะว่าตรงนู้นทำได้ใสแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ ก็เอามาทำพันธุ์ไว้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่นะครับ มาคุยเรื่องผ้าแยงครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยกางนะครับ ก็ ตรงนี้พื้นที่สักไม่ถึงงานนะครับ ก็ผมใช้อยู่ที่ 2 ม้วน 2 ม้วนผ้าแยง ม้วนละ 200 กว่าบาทนะครับ ก็ใช้อยู่เกือบหมด เหลือนิดหนึ่งนี่ครับ 2 ม้วนเหลือประมาณแค่นี้นะครับ เหลือนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะปักหลักปักแนวรั้วตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้หลักประมาณกี่เมตรกี่เมตร ส่วนผมอยู่ประมาณสัก 2 เมตรกว่าประมาณนั้นครับ ผมเอาจอบแล้วกะกะเอาเลยครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ขุดเป็นแนวเป็นหลักเป็นรั้วที่เราชอบว่าจะดัดแปลงโค้งตามสภาพ เพราะว่าด้านนอกเราต้องไปไว้ปลูกของด้วย ส่วนด้านในที่ผมไว้แต่ผักนะครับ ผมไม่ใช้ไม่เอาติดตัวนี้นะครับ เวลาเรามาดูแลพวกหอย หอยขมหรือเราจะทำอะไรในเนี้ย เราจะได้เดินได้ข้างในสะดวกนะครับ ส่วนมากถ้าเราปล่อยกบนะครับ กบส่วนมากถ้าเลี้ยงได้ครับ เนี่ยงูเข้ามาแล้วนะครับ แต่เอ้ยไม่ใช่ มันไม่ได้เข้ามา มันอยู่ในนี้แหละนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เห็นแล้วนะครับ นู่นเจอแล้วครับ ออกไม่ได้ เอ้ย อยู่ด้านนอกเนี่ย ด้านนอกหรือด้านใน ด้านในครับ ตอนนี้ดูครับ งูขนลุกเลยครับ เพิ่งเจอนะครับ นู่นครับ งูอะไรเนาะ ลายๆเนี่ย งูหลามหรืองูเหลือมไม่รู้ <laughs> นี่ครับ ตัวใหญ่บักเอฟเลย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขนลุกเลยครับ <laughs> ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ ดูครับ คือเรากั้นแบบเนี้ย ก็คืออย่างเงี้ย เวลาเราเลี้ยงกุ้งฝอยหรือเลี้ยงพวกหอยพวกอะไรอะ งูก็ชอบเข้ามานะครับ ทีนี้ ถ้าเรากั้นได้นะครับ แบบเนี้ย พวกงูชอบเข้ามา ทีเนี้ย พอเวลางูเขาจะออกนะครับ ทีนี้เขาจะออกลำบากนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้นี่งูตัวนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ มันเป็นงูไอ้อะไรนะ แถวบ้านเขาเรียกไอ้งูโปเวงแก๊บนะครับ <laughs> นี่ครับ กินจะอ้วนเลย สงสัยมาขโมยกินไอ้หอยขม <laughs> ไอ้นี่ผมแน่เลยครับ เพราะว่าอะไรนะ ผมปล่อยได้นิดหน่อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอเขาอยู่ในเนี้ย ทีเนี้ยออกไม่ได้แล้ว ทีนี้วิธีจับออกจับยังไงครับ แต่สำหรับผมถ้าผมจับ ผมจับหางเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูเดี๋ยวจะตกใจนะครับ ผมจะจับหางแล้วโยนเลยครับ แต่ถ้าอยากดูไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไม้ดีกว่า <laughs> นี่ครับ งูตัวนี้ โอ้ ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่จริงๆ ขนลุกนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นป่าหมดเลยนะครับ เขาก็เริ่มกลัวแล้วครับ ตอนนี้เริ่มระแวงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาไม้เขี่ยครับ ไปแล้วครับ นู่น ออกไม่ได้นะครับ นี่ครับ ออกไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาไม้เขี่ยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผ้าแยงนะครับ เดี๋ยวผมขอเอางูออกก่อนนะครับผม นี่แหละปัญหาที่เรานะครับ ไม่รู้จะกระโดดฉกผมเปล่าเนี่ย นั่น มันกระโดดฉกครับ โอ้โห ตกใจหมดเลยครับ มันสู้ครับ มันสู้ครับ เดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆนะครับ ผมขอวางกล้องก่อน <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับ งูตัวนี้อันตรายนะครับ เพราะว่าดูจากพฤติกรรมของเขาแล้วนะครับ เขากระโดดฉกนะครับ ไม่ค่อยไว้ใจแล้วครับ ถ้าเป็นงูตัวนั้นจริงๆ พฤติกรรมของเขาจะไม่กระโดดฉกนะครับ หรือว่าเขาระแวงนะครับ ดูจากส่วนตัวเนี้ยใหญ่มากนะครับ ไว้ปล่อยเขาไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ทำบ่วงมาล็อกคอนะครับ ปล่อยเขาไปนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ จะทำผ้าแยงนะครับ เราก็ต้องทำการวางรั้ววางหลักตัวนี้ก่อนนะครับ วางหลักให้ได้แนวนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่2นะครับ เราก็เฉาะดินด้านล่างครับ เฉาะให้เป็นแนวที่เราจะ กดทับตัวผ้าแยงด้านล่างนะครับ เฉาะให้รอบเลยนะครับ หรือว่าจะเฉาะไปเป็นทีละล็อกเป็นทีละช่องไปนะครับ แล้ว ก่อนจะดึงผ้าแยงนะครับ เราต้องตีด้านล่างก่อนนะครับ อย่าตีด้านบนก่อนนะครับ เราต้องตีจากฐานตัวล่างก่อนครับ ตี ล็อกตัวฐานตัวล่าง แล้วดึงให้มัน ดึงจากตัวด้านล่างเนี่ยแล้วไปตีล็อกตัวนู้นก่อน สำหรับคนที่ไม่มี คนช่วยนะครับสำหรับคนทำคนเดียวนะครับ ก็เราก็ต้อง มาตีตัวนี้ก่อนนะครับ ล็อกด้านฐานตัวนี้ก่อน แต่เรา ฝั่งนี้อย่าเพิ่งตีแบบ เราตีแค่ประคองไว้นะครับ ตีแค่ประคองไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดึงให้มันได้ฉากให้มันได้ระดับ กับแนวตัวนี้นะครับ ตีด้านล่างก่อน แล้วก็ล็อกด้านบนให้มันได้ฉาก ตอนแรกก่อน ไม่งั้นมันจะเป็นท้องช้างท้องช้างไปเรื่อยนะครับ แล้ว เราก็ ดึงตีไล่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับตรงปลายตรงนั้นครับ ที่มันโค้งครับ ที่งูอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะ พอเราดึงโค้งปุ๊บตัวนั้นมันเป็นไม้ฉากทีนี้ เห็นไหมครับ มันย่นตรงนั้นที่มันสุดม้วนแรกนะครับ ตรงนั้นนะครับ เนี่ยตรงไม้เนี่ยนะครับ มันสุดม้วนแรกนะครับ มันก็เลยย่นนะครับ ก็สำหรับทำคนเดียวนะครับ เพื่อนๆที่ ไม่เคยทำเลยหรือว่าเคยทำแล้วแต่ แบบว่าความสะดวกนะครับ เราปักไม้เสร็จปุ๊บ เราก็ขุดขุดขุดเฉาะ เฉาะบางๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ สามารถ ดึงคนเดียวได้ทำคนเดียวได้นะครับ ผม ตรงนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูหรือว่า ติดตามอยู่นะครับ ก็ รอดูว่า ผมปล่อยหอยเชอรี่ไปคู่หนึ่งนะครับเมื่อวานก็ไปดูงานกับเพื่อนมา ทีนี้ไปได้หอยเชอรี่ สีทองนะครับ ได้มาคู่หนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าผมดูไม่เป็นนะครับ ว่าตัวไหนตัวเมียตัวผู้นะครับ ผมดูไม่เป็นนะทีนี้ ไม่เชิงได้มาคือแบบบังเอิญ ไปซื้อหอยโข่งครับ หอยปังเนี่ย หอยโข่งเนี่ย เอ้ยหอยปังครับ ไปซื้อหอยปังมาว่าจะต้มกินนะโดนเขาหลอกครับ เขาเอาหอยปังวางด้านบนประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ด้านล่างมีแต่หอยเชอรี่ ทีเนี้ย ผมมองจากข้างนอกผมเห็น สีทองทองครับ ผมว่าเอ๊ะทำไมหอยปังมันมีสีทองด้วย ผมก็เลยเอาถุงเนี้ยถุงหนึ่ง ขายถุงละ90 บาท ผมก็เลยเอามาพอมาแกะดูครับ หอยเชอรี่ด้านล่างหมดเลย แต่ว่าผมก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า ผมได้พันหอยทอง หอยสีทองอ่ะเปลือกเขาสีทองสีเหลืองนะครับ ก็คือเอามาปล่อยแล้วเมื่อเช้าปล่อยตรงนั้นแหละครับ ปล่อยไปคู่หนึ่งนะครับ ก็ปล่อยไว้ให้เขาได้มีไข่ ก็รอติดตามดูว่ามันจะกลายพันธุ์ไหมครับ ก็รอดูนะครับสำหรับผ้าแยงวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำ <laughs> เอางูออกก่อนนะครับ ก็ฝาก ยังออกไม่ได้แล้วครับนั่นยังเลื้อยอยู่เลยนะครับ เมื่อกี้เขากระโดดฉกนะครับโอ้โหตกใจหมด <laughs> ปกติจะจับหางจับไม่ได้แล้ว เพราะว่าดูเหมือนแรงเขาเยอะมาก ปกติงูแบบนี้นะครับ แต่ก่อนผมจับหางดึงลากมาข้างหลังแล้วโยนออกอันนี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนเขามีปฏิกิริยาจะต่อสู้นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปจับออกก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ดึงผ้าแยง ผมจะปล่อยหอยขม หอยเชอรี่ กุ้งฝอยนะครับ ก็รอติดตามดูว่า จะ work แค่ไหนนะครับ แต่ใจผมอะตรงเนี้ยผมจะเน้นกุ้งฝอยมากครับ หอยเชอรี่ผมก็กลัวมันไปทั่วนะครับ คือไปทั่วไป ครับเมื่อกี้คลิปมันตัดไปนะครับ พอดีความยาวเยอะไปนะครับ ก็ ที่เราปล่อยเน้นกุ้งฝอยนะครับ หอยเชอรี่ผมกลัวเขาขึ้นมาแล้วไป มาอยู่ในพื้นที่เราไม่ว่านะครับ ผมกลัวเขาไปลามไปนาเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวกลัวเขาจะว่างูนี้ผมก็เลยทำให้มันอยู่กับไอเป็นกรอบเป็นแนวของเขานะครับ ผมไม่อยากให้ไปทั่วตรงนี้มันจะกินพืชไอพวกข้าวพวกอะไรเขานะครับก็ส่วนตัวนะครับ ใจผมอ่ะอยากได้กระเบื้องนะครับ เพราะว่ากระเบื้องมันเลี้ยงได้ทั้งกบทั้งอะไรนะครับผ้าแยงเลี้ยงได้ครับ กบตอนเนี้ยเลี้ยงได้นะครับ แต่ตอนเขาโตนะครับ เขาจะตะกุยตะกายผ้าแยงเนี่ยขึ้นได้ แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเลี้ยงได้ครับ ให้เขาปีนขึ้นไป เพราะว่ากบธรรมชาติตรงเนี้ยด้านข้างตรงคลองผมว่าเยอะมากครับ ครับก็วันนี้นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับทำแนวรั้วหรือว่าผ้าแยงดึงผ้าแยงนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆของผมนะครับ ก็นานๆได้ลงทีนะครับ เครื่องโทรศัพท์ก็ <laughs> รวนบ่อยนะครับ ยังไม่มีงบนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องสวนเกษตรงามไมโครซิ่งลิงข่วนลงคลิปขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแต่เอางูออกก่อนสวัสดีครับผม